ครับพี่น้องครับ ประมาณ รอบ บ่ายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาลูกน้องออกมาครับ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ทีมงานยากเบิดติดภารกิจช่วงเกี่ยวข้าว แต่ว่ามาหน้าทุ่งนี่ก็เกี่ยวข้าวแล้วแล้วครับหน้าลุง บ่ไกลบ้านครับ มามื้อนี้ เอามาสองหนังครับ ตัวนี้ เป็นนกริ้วครับริ้วหลาย ยี่สิบสามสิบคำบุละแต่มาอยู่น้ำยังพันมีกุกครับมันว่านกริ้วหอย พญทุ่นเอามาเปลี่ยนเอานกครับเพิ่นบ่มัก แต่ส่วนตัว ผาดำนี่เป็นนกที่เอาน้ำพอสาดเด้อครับตัวหางสั้น ที่ผมเอาไปล่องเบิง ได้แต้มมือไปรับตัวมานั่นล่ะ เป็นนกฝึกเรื่องชูครับมือนี่ ที่ใช้ล้อนี่ล่ะ <laughs> กับสภาพอากาศล่มครับคือเก่า เนาะหนาหนาวมาบ่พายุสิเข้าหรือยังไง เอา ก็มีนกขันอยู่พุ่นครับพุ่นไกลๆทางพุ่น ทางนี้ก็ทางพุ่นขันอยู่เทิงพุ่น แต่ว่าเหนียวอัศจรรย์ครับ แถวนี้บ่ต้องห่วงเรื่องเหนียว เออเป็นนกฝึก ตัวผาดำเหนียวมานำพอศาสตร์เมื่อมาพร้อมเจ้าแข้งแตกเสียงไง ตัวนี้นกริ้ว ผ้าขาวมาขาวแดงนี่ นกฝึกคือกันพญทุ่นแปลมาจะใส่บูครับ เพิ่นบ่มักเพิ่นเลยมาเปลี่ยนเอานกผมไป เอ้า ผมบ่มักมาอยู่นำเพหน่อยแต่เก่ามันขำมันคุ้นครับ ลองเบิ่ง เอานะครับรอนี่ล่ะอาจารย์ยังว่ากันครับผม ขันบ่ขัน ลม ใส่แล้วถึงสองตัวครับพี่น้องก็บ่ไกลกันห่างกันประมาณจัก สี่ห้าเซนนี่ล่ะนั่น ตัวริ้วอยู่พุ่นครับพุ่น ตัวริ้วที่ว่าน้ำปีทุ่นมาเปลี่ยน ตัวของปราสาทนี่ใส่ต้นกุงน้อยนี่ครับนี่ ใส่แล้วก็ย่างมาหอดเถียงกับขันนะครับ ขันให้ถึงสองตัวอยู่ครับ นกฝึกเด้ออาจารย์ เอ้ากล้องก็ได้เนาะ ตัวนั้นก็วอนวอนปากเบาดีทั้งสองตัวอยู่ครับ ตัวนี้กุกหนึ่งตัวนั้นริ้วหลายครับ <laughs> เอารุ่นต่อไปครับ จรวดกระจากมาก็ยังเครื่องบินอยู่นี่นกก็ตื่น นกปลาที่มีบ่ท่อนล่ะครับอาจารย์ เออ อยู่แถวบ้านครับหมื่น สามสิบสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งครับ นี่ธุระเดินทางไปลำพูนพี่น้อง สามมืออาจจะบ่มีคลิปลงครับ ครับพี่น้องครับ ไม่แรกใส่อยู่ทางพุ่นบ่มีนกเขาครับ เขาเจ้ามารถมาไถ หน้าครับย้อนบึมบึมก็เลยย้าย ย้ายเจ้าริ้วไปใส่พุ่นครับพุ่น อยู่ตีนปลาอยู่ข้าว ส่วนตัวน้ำประสาทใส่ฟังพี่ครับ ได้ยินเสียงขันวอนวอนอยู่ ข้างบ้านมีนก แต่ว่าเสียงเจ้าริ้วคือเสียงคู่กอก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 คือยังนกเสียงกลางนี่แหละเถียงกันครับ มานิมิตแล้วแม่ครับอาจารย์ผมมานั่งอยู่ใต้ห่มขาม ตูบหน่อยเขาเจ้านี่ ย่างลงไปเบิ่งจะเข้าเนาะครับ มันจังได เพื่อฟุก <laughs> พุ่นละตัดภาพไปพุ่นแล้วครับ บักไก่นึงพุ่น เอา เพิ่นได้ยินเสียงเรียกอยู่ครับ ย่างมาแล้ว อยู่มันเป็นยังไง เสียงเรียก เสียงเรียกคดข้อคดข้อขึ้นอีกแล้ว เอ้า เรียกแล้วคู่ครับ เรียกขึ้นสามสี่คำคู่ครับบางหันบาน ไปเบิ่งกันนะ หรือมันคู่เดียว เรียบร้อยครับอาจารย์ ขนแตกสะเลย เป็นนกเสียงกลางเด้อครับได้ยินไกลๆครับ โอ้เพิ่นนี่นกติดกัด เรียกกับคู่อยู่ครับ เอาหมานเลยเด้อพ่อใหญ่ทุนเลย เจ้าลิ้ว เนี่ยครับ อ้าวหมัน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  นกเสียงกลางแม่นตัวคู่อ่างเห็นไหมแม่ครับ โจรมามือเศร้านี่แล้วมันบ่เขา เนี่ยหางบานเพอเวออยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับอาจารย์ โอ้มาแล้วมาแล้วเจ้าลิวครับ หางขาวเพอเวออยู่นี่ นี่ครับอาจารย์ ห้องอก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 เลยครับ กูล้านเปอร์เซ็นต์ละตัว ซ่อมเบิ้งอืม เป็นนกเสียงกลางครับได้ยินเพราะว่าผมไปอยู่พูนอยู่ไกลครับ ยินแต่เสียงเจ้าลิวนี่ครับ คู่กอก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 เรียกเล่งเรียกเล่งแล้วก็คู่กอกกอกแล้วก็ เดี๋ยวมาเป็นพะวัก ว่าเป็นนก ตอเต้นแสดงว่านกตัวนี้เต้นครับ หุ่นไล่โอ้ยบักงามครับ ฮะหมานเลยเด้อพ่อใหญ่ทูนเลย เจ้าบ่มักเจ้าลิว ครับลิว อยู่นี่ยี่สิบสามสิบคำยังพันนี่หลุดกุกครับ ฮะนกเขาเจ้าบ่มัก มาอยู่น้ำพ่อใหญ่หน่อยมันมักหมานมักคูนครับ เอาขึ้นไปหาถุงเขียวกันครับบัดนี้เฮ้ยหมานหมาน หมวกปกไปจังซี่แหละครับ ไม่ที่สองครับ จัดแต้มให้เลย เอาครับอาจารย์ปลดออกมาแล้วครับ โอ้งามอยู่ครับตัวนี้ ตะเข็บดากที่จัดครับ เป็นนกเสียงกลางเด้อครับ เป็นนกเสียงกลางผมเห็นคู่สู่กันอยู่ โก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 เลยเดี๋ยวไปไกลว่าเป็นนกอันนี้เต้นแบบแม่นนก ปลาโดดลงมาครับไล่ข้อก็ดี ตะเข็บดากกันนี่สุดยอดครับ มาแล้วก่อนไปลำพูน เฉลยเจ้าหลิวครับ สุดยอดครับโอ้ วานสิบมันจัดสายเหนียวได้แล้วครับรอนี่ฮะ รุ่นต่อไปครับบ้านนี้ เออพี่น้องครับที่พากันที่อวยเมื่อบ่แม่นพากันเคยไปแต่ก็มูหลาย ที่อวยเมื่อครับบ้านนี้ เอาสมุนลงแล้ว นะครับ อวยเมื่อ ได้แต้มเดียวครับ จบเจียฟุก สาย สายเหนียวครับได้แต้มหนึ่งอยู่ครับอาจารย์ เอา นี่ครับลุงน้อง มือเอามาสองผุนแม่ พายพเนียดขี่มอไซค์ ยาก <laughs> บอกว่าเอามาสอง เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับผม นะครับมื้อเดินทางไปลำพูนครับสามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง พุนละวันที่สองพุนละจึงมาหอดบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ ได้เข้ามาติดตามให้กำลังใจอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยมาตลอดครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ